Daily Hug สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
จ๋าว่าได้
สวัสดีเจ้าปี้ พอดีวันติ๊ดนี้ทางสภาวัฒนธรรมตำบลน้ำแพร่เปิ้นมีสอนจิตรกรรมปั้นดิน ปี้จะไปตวยก่อเจ้า
ปั้นหม้อปั้นไหนะกะ
อันนี้เป็นปั้นกระถางปี้
กระถางแบบไหน
ที่เป็นตัวการ์ตูนหน้ายิ้มอะปี้
อ๋อ ตัวที่อ้วนๆยิ้มๆที่อ้าปากแม่นก่อ
แม่นปี้ ปี้จะมาตวยกันก่อ
ได้เลยละปะกันเนอ
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
มากันเมินหรือยัง
ก็หามากันเนี่ยปี้
เฮ้ออันนี้ลูกไข่อ่ะ
อันนี้ไทเลอร์เป็นหลานป้าที่ร้านขายครัวแถวบ้าน
พี่ก็มาเรียนปั้นด้วยเหรอครับ
แม่นละ ไปงั้นเราไปกันแล้วบอ
ป้าพรสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อันนี้คือคือป้าพรเปิ้นเป็นวิทยากรที่จะมาสอนหมู่เฮา
อ่ะละออนนั่งเลยเจ้า เอาเอาเอา ครับ นั่งเลยค่ะ ตัวน้อยมานี่เลยก็ได้ลูกมานี่ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเนาะป้าชื่อป้าพรนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนละออนปั้น ปั้นกระถางยิ้มนะเจ้ามันมีรูปสัตว์หลายแบบก็แล้วแต่น้องๆเลยว่าจะเลือกแบบไหน แต่ว่าไอ้พื้นฐานมันเนี่ยมันก็จะปั้นเหมือนกันนะเดี๋ยวป้าจะเริ่มสอนนะคะ ขั้นแรกนะคะ บิดดินออกมาเท่ากำปั้นของตัวเก่า เพราะอันนี้เราจะทำฐานมัน จะได้ตัวใหญ่ตัวน้อยก็อยู่ที่ฐานมันเนี่ยเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราบีบขนาดนี้ ความหนาประมาณหนึ่งเซน ขั้นตอนต่อไปเนาะ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะเจ้า เขาจะขึ้นด้านข้าง ขึ้นขอบ พับขึ้นด้านข้าง ข้างละหนึ่งเซนก็ได้ ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นลักษณะ เพราะมันจะเป็นส่วนนี้ของมัน เนี่ยค่ะ
เรียบร้อย จิ้มไปแล้ว
ต่อไปเราจะขึ้นด้านข้างแล้วนะคะ เอาดินมานี่เหือมให้มันเป็นเส้นแบบนี้
เนียน
อันนี้แหละ เดี๋ยวจะขาด
ค่ะ เดี๋ยวนะคะแล้วก็หมุน ประมาณ ทำแบบนี้นะลูก แล้วขั้นตอนสุดท้ายกับปิดไปเลย แบบนี้ก่อนนะคะ งอนละ
ที่ปากเชื่อ
เอาต่อไปนะเจ้า ต่อไปเขาจะทำ ทำขามันเนาะ กลับด้านลงเลยค่ะ กลับด้านลงเอาฐานมันด้านล่างขึ้นแบบนี้ แล้วก็เจาะรูตรงมุม นี่เขาจะทำขามัน สี่ด้านนะคะ เสร็จ แปะดินไปเลยแล้วก็เก็บดินเพื่อมันเป็นเนื้อเดียวกัน เด็กๆได้แบบนี้แล้วเนาะ ต่อไปเขาจะทำหัวมันค่ะ ใครจะทำตัวไหน
ทำหมู
ทำหมู เลือกข้างใดข้างหนึ่งที่มันเป็นหัวนะคะ แล้วก็ดึงออกมา ดึงดินออกมา
นี่ของน้องนะคะก็
ลิอัน ตัวปั้นแมงอย่างกะ
ปั้นสามเจ้า นี่อย่างของไทเลอร์เป็นแบบนี้
แปะไปเลยลูกแล้วก็หมุน
แล้วของไทเลอร์มันเป็นอย่างไรกะครับ
ทำไมไม่เหมือนของป้าเลยครับ
ไทเลอร์ลองพอของกู้คนกะ ไทเลอร์หันกอของแต่ละคนก็บ่ใจเหมือนกัน
ผมก็อยากปั้นสวยๆไปอวดคุณแม่ครับ
ไทเลอร์ฮูก่อว่ากว่าป้าเปิ้ลจะปั้นได้ขนาดนี้ใช้เวลาตะใด
ปลาหู้ครับ
ป้าพรเจ้า ป้าปั้นมาเมินมอกใดแล้วเจ้า
โอ้ยโอ้ยซาวกว่าปีแล้วเจ้า
แล้วนับได้ก่อเจ้าว่าปั้นมากี่อันแล้ว
โอ้ยนับมาได้อะน้อยแต่ปั้นได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตัวละ
เห็นไหมไทเลอร์ ไม่มีใครเริ่มแล้วเก่งเลยหรอก ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา
ถึงจะงามสู้ของป้าพรมาได้ แต่มากับเป็นฝีมือของเฮาหนา
ใช่ การที่เราได้รับของสวยๆ มันก็ดีแหละ แต่การที่เราได้รับของจากผู้ให้ที่เขาตั้งใจทำมันมีความสุขมากกว่านะ
ตัวตั้งใจทำแม่ตัวก็จึงชอบ เดี๋ยวเราปรับแก้แล้วกัน ใช่เหรอ
ละอ่อนเป็นได้กันพ่อง เดี๋ยวเราจะเอาไปตากให้มันแห้งแล้วก็เอาไปเผานะจ๊ะ
นานไหมครับป้า
รวมๆแล้วก็เป็นอาทิตย์ปะลูก
ถ้าป้าเปิ้นเผาเสร็จ เดี๋ยวติ๊ดหน้าเปิ้นจะมาเอาฮึกกู้คนเน่อ
อย่าลืมของน้องไทเลอร์ ของผมด้วยนะครับ
เจ้า
แม่ครับ อันนี้คือตุ๊กตาที่ไทเลอร์ปั้น เองครับ
อ้าวเหรอคะน่ารักมากเลยไหนขอดูหน่อยสิครับ อ๋อ
ผมให้แม่ครับ
ให้แม่เหรอครับขอบใจนะ
แม่ชอบไหมครับ
ชอบสิจ้ามันน่ารักมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันไหม
ครับ
ไป เราไปกันนะคะ
หมูค่ะ
อ๋อนึกว่ายีราฟ
เอออยากไป
สี่ทับสิบแปด take สองสามสี่ action
ถึงของเราจะเออ
เร็วๆช้าๆครับอ่าค่อยๆลูก